Screams and runs. She's everybody's darling underground. Death sneaks everywhere. Please tell me to stop if you dare. Death has been searching for me in the air, under the sea. And maybe I am wrong, maybe I am right. Death is like you, so hard to stop. Does anybody care? Death is everywhere. Oh, death is everywhere. This is the red kiss, the darkened eye that puts you to sleep.
Well, Daft Punk is playing in my house, my house. I'll show you the ropes, kid. I'll show you the ropes. A bus and a trailer in my house, my house. I'll show you the ropes, kid. Show you the ropes. I bought 15 cases for my house, my house. All the furniture is in the garage. Well, Daft Punk is playing my house, my house. You got to set them
ว้าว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 ขอเสียงปรบมือให้เหล่านายแบบนางแบบของเราหน่อย
ไม่ใช่ อันเนี้ย
นานนานนายจะมาสักที
เดี๋ยว
นายมาแต่ทีนายกระเป๋าตุงตลอดเลย
อันเนี้ยทุนการศึกษาเรียนหมอต้องใช้เงินเยอะ ต้องใช้เงินเยอะ
โอ้ นี่ของจริงนะคุณ ไซเป้ง โอ้โหงั้นเดี๋ยวเรามาแนะนำกันทีละคนดีกว่าจริงๆทุกคนคงรู้จักกันหมดแล้วนะครับโอ้ยังมีอีก
ยังไม่หมดนะคะ เอาล่ะ
เอาล่ะเรียงกันทีละคนเลยดีกว่านะครับเริ่มจาก ซ้ายมือของผมปรบมือให้กับน้องแอมด้วย หล่อไหมอะหล่อไหม หล่อไหม น้องผู้หญิงคนนี้บอกหล่อหล่อหล่อแล้วก็ปาดน้ำลายตัวเองนะฮะ
นี่เดี๋ยวเขาอยากกินสตรอเบอรี่หรือเปล่า
เอาฝั่งนู้นบ้างครับ
เอาฝั่งนี้ค่ะน้องแอปเปิ้ล
เดี๋ยวก่อน ไม่เคยเห็นแอปเปิ้ลลุคนี้มาก่อนเลย สวยมาก
เขา born to be นางแบบดูสูงยาวเข่าดีขนาดนี้
สวยจริงๆสวยจริงๆอ่ะต่อไปพิธีกรของเราสุดหล่อพี่แอมเพื่อเธอ รอเปล่ารอเปล่า รอหมากกระเด็นแล้วลูกเอ้ยเก็บด้วย เอาฝั่งโน้นฝั่งโน้น
เอาฝั่งนี้ พิธีกรเพื่อเธอเหมือนกันค่ะ
ครับผม
น้องกวางค่ะ
เย้ ต่อไป ขาวจั๊วครับน้องเนส
โอ้โห
เอาฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้น
ฝั่งนี้คนต่อไปค่ะ
ครับ
น้องบอกว่าดำแต่ว่าดำไม่ธรรมดาชีชิคมากน้องเมย์
น้องเมย์ ต่อไปฝั่งผมบ้างเป็นเดอะสตาร์ด้วยเป็นพิธีกรด้วยเป็นนักร้องอาชีพด้วยน้องโสเพื่อนโสของเราเอง จะติดน้องโสจะติดน้องโส ว้าวนะฮะฝั่งนู้นครับ
คนต่อไปค่ะพิธีกรเพื่อนเธออีกแล้วเบื่อหน้ามากเจอกันทุกวันและที่เบื่อกว่านั้นคือมันขายาวเดียค่ะ
สวยไหมสวยไหม น้องสวยสวยเดี๋ยวสวยสวยไปทำหน้าเลยครับ เอาให้เหมือนเดียเลยนะฮะต่อไปคนนี้แฟนคลับเยอะมากน้องเดว แฟนคลับก็เต็มที่นะครับไม่มีป้ายไฟก็เป็นป้ายกระดาษก็ได้นะฮะ
เอาอย่างนี้เรียกว่าเต็มที่อีกอย่างหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมอ๋อโอเคโอเค
ประหยัดประหยัด เต็มที่อีกอย่างหนึ่ง เอาฝั่งโน้นครับ
พิธีกรเทกระเบกค่ะเห็นหน้าเกือบทุกวันนะคะนอนค่ะ
เย้ เอาฝั่งผมนะครับ แนะนำเลยครับชื่ออะไรครับผม
น็อตครับน็อตครับ
คุณน็อตซองเน็ตเวิร์กซองเน็ตเวิร์กฝั่งโน้นนะครับ
คนต่อไปค่ะเป็นพี่ใหญ่ที่สุดในบ้าน Entertainment Update ของเรานะคะแต่ว่าวันนี้น่ารักกุ๊กกิ๊บมากเลยพี่ขวัญค่ะ
เย้ และคนต่อไป ผิวขาวที่สุด
เดี๋ยวขอเล่านิดนึงได้ไหมคือบางคนอาจจะยังไม่ได้เห็นตอนน้องเขามา ตอนน้องเขามาเขาก็ใส่ชุดไม่รู้เรียกว่าอะไรชุดกาวหรืออะไร
ชุดกราวของคุณหมอ
มีคนมาถามว่าเอ้าเป็นหมอเหรอคะน้องบอกเปล่าเป็นกุ๊ก ก็คล้ายเหมือนกันน่ะ <laughs> ก็คล้ายเหมือนกัน
ปรบมือให้กับเก่งวายโย โอ้โห แม่นี่กรี๊ดเหมือนเป็นลมบ้าหมูเลย นะครับโอ้โหวันนี้มาก็กระเป๋าตุงสุดเลยครับฝั่งคุณครับ
คนต่อไปขอแนะนำคู่ได้ไหมถ้ามาเดี่ยวเนี่ยก็แซบแล้วแต่มาคู่
นิดนึง พอแนะนำแล้วต้องให้เขาออกมาโพสด้วยนะ
ใช่ คือมาเดี่ยวเนี่ยว่าแซบแล้วแต่มาคู่แซบเวอร์พี่แหม่มพี่ดอยค่ะ
เย้
เอาสิเดี๋ยวแค่ลำพังพี่แหม่มพี่ดอยมาก็แซบแล้วสีกางเกงแซบมาก
บีน้ำทิพย์ก็บีน้ำทิพย์เจอแบบดอยเข้าไป
นั่นสินะ
บีน้ำทิพย์ชนะขาดเลยนะฮะ ไม่ใช่
พูดอย่างนี้ไปเคลียร์หลังเวทีเลยนะ
แล้วคนสุดท้ายครับผมขอดังๆเลยน้องเซน โอ้โห นี่ก็คือ
อ่ะ ชอบอ่ะตอนขอเสียงกรี๊ดเบามากแต่ตอนไม่ได้ขอดังมาก ชอบอ่ะทำตามคำสั่ง
นะครับนี่คือเสื้อผ้าสวยๆจากกางเกงยีนคุณภาพระดับโลกนะครับนั่นคือ
ค่ะ
Mac Jeans นั่นเองนะครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับก็จะให้เหล่าบรรดานางแบบในแบบจำเป็นเนี่ย
ไปเตรียมตัวเพราะว่าเขาไม่ได้มาเดินแบบแล้วกลับนะคือมันมีอะไรที่มากกว่านั้นแต่ยังบอกไม่ได้
ไปเตรียมตัว ใช่ครับ นะครับขอเสียงปรบมือให้เขาไปพักผ่อนกันสักครู่ครับผม โอ้โห
เอาสิ
เฮ้ยวันนี้แอมหล่ออ่ะเอานี้แอมหล่อไหมแอมหล่อไหม
มาก เขาก็หล่อทุกวันแหละ
หล่อไหมหล่อไหม เออ
เป็นไงล่ะคือบางคนเนี่ยนะต้องบอกก่อนว่าบางคนเนี่ยไม่ชอบใส่กางเกงยีนแล้วพอรู้สึกว่า
โอ้ยเป็นไงล่ะ ครับ ครับ